ดีครับ วันนี้จะมารีวิวกระดานไวท์บอร์ด Ep.3 กันนะครับนี่กระดานไวท์บอร์ด จากเมื่อวานน่ะ แกะกล่องใหญ่ๆอ่ะนี่ก็เท่าใหญ่ๆเลยนี่ ก็ รีวิวได้ เดี๋ยววันนี้จะมาเขียนกันนะครับ มีหลายภาษาเลยเนี่ย สีแดงก็คือภาษานี่ดูจากด้านล่างเดี๋ยว วันที่ เขียนก่อน โอ้ยเขียนผิดดอกแป๊บเดียว นี่ก็วันนี้วันพุธที่ 12 มกราเมื่อวานถ่ายวันที่ 11 วันอังคารนะครับ นี่เขียนได้เลย เดี๋ยวฝากลิงก์การสั่งซื้อไว้อยู่ด้านล่างนะครับ ขอบคุณครับ